พูดอะไรคะค่ะ สวัสดีค่ะ ขิงนะคะจาก INDYPLASTIC นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขิงก็จะมาแนะนำตัวโพลียูรีเทนนะคะ วันนี้มีหลายแบบเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นมีความหนานะคะ และส่วนนี้ก็เป็นแผ่นบางๆนะคะ เราก็มาดูคุณสมบัติของเอ่อตัวโพลียูรีเทนก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะมีความแข็งนะคะตั้งแต่ สามสิบ ชอ เอ นะคะ ถึง เก้าสิบห้า ชอ เอ นะคะ สามสิบ นี่คือนิ่มสุดนะคะ แล้วก็ เก้าสิบห้า นี่คือแข็งสุดนะคะ แล้วก็ความแข็งมาตรฐานที่ใช้โดยทั่วๆไปนะคะ จะอยู่ที่ เอ่อ เก้าสิบ ชอ เอ นะคะ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆนะคะ เช่น ทนอุณหภูมินะคะ ได้ถึงนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ ทนความเย็นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ความแข็งนะคะ เอ่อ โทษนะคะ ความแข็งเนี่ยเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สามารถเป็นทำเป็นที่แผ่นรองนะคะ กันกระแทกได้นะคะ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะคะ นิยมทำนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะก็จะเป็น เอ่อ พวกล้อรถโฟล์คลิฟต์นะคะ ล้อประคองต่างๆนะคะ ในโรงงานของเรานะคะ แล้วก็ใช้ในน้ำได้นะคะ ตัวนี้ไม่บวมน้ำนะคะ ใช้เป็นฉนวนนะคะ เอ่อ ทางไฟฟ้าได้ สามารถทนนะคะ ทำลายการกัดกร่อนของโอโซน แล้วก็ออกซิเจนนะคะ ทนทานต่อน้ำมันจาระบี แล้วก็สารเคมีนะคะ ทนทานต่อรังสีนะคะ สามารถทนต่อเปลวไฟได้ด้วยนะคะ ไม่สามารถทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ ลดเสียงดังนะคะ ได้เลย การเสียดสีเนี่ยค่ะ ใช้ได้เลย แล้วก็ทนต่อการฉีกขาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะคะ อันนี้จะมีความหนานะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า มิล กว้างยาวก็คือ ห้าร้อยคูณห้าร้อย นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ แข็งมาก อันนี้คือความแข็งมาตรฐานนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบ ชอ เอ นะคะ แข็งมาก อันนี้ลูกค้าใช้รองกันกระแทกนะคะ ขออนุญาตวางนะคะ เพราะหนักมากนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นนะคะ อันนี้จะอยู่ความหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ กว้าง เก้าสิบ นะคะ แล้วก็ยาว เก้าร้อยหกสิบสาม มิลนะคะ ไม่ถึงเมตรดีนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือสีเหลืองธรรมชาตินะคะ สีเหลืองธรรมชาตินะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บงอได้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็น เป็นแท่งเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ กว้าง ยี่สิบ นะคะ หนา ยี่สิบ แล้วก็ยาว หนึ่ง เมตรนะคะ ตัวนี้ งอได้ค่ะ เห็นไหมคะ ความแข็งที่ เก้าสิบ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ความแข็งมาตรฐานนะคะ เจาะกลึงได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะจะอยู่ความหนาอยู่ที่ สาม มิลนะคะ เมตรคูณเมตรนะคะ นี่นะคะ เมตรคูณเมตร ก็ค่อนข้างจะเหมือนนิ่มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าของเขาค่อนข้างบางนะคะ สีนี่ก็คือสีมาตรฐานหมดเลยนะคะ ทั้งสามตัวของเรานะคะ นี่นะคะ บีบงอให้ดูนะคะ ความแข็งประมาณนี้นะคะ เก้าสิบ นะคะ สามสิบ เอ่อ โทษค่ะ สามมิลนะคะ ความหนาอยู่ที่ สาม มิลค่ะ แล้วก็ส่วนตัวล้อนะคะ อันนี้เป็นลูกล้อนะคะ เป็นตัวนี้เป็นแกนอลูมิเนียมนะคะ นะคะ ตัวนี้เป็นแกนอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ ดี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ ไอ ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะคะ นี่นะคะ ก่อนขึ้นรูปตรงนี้นะคะ ตอนแรกมาจะแบบสกปรกมากเลยนะคะ เราจะทำการล้างทรายก่อนนะคะ แล้วก็ขัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ดูเหมือนใหม่นะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุติลูกค้ามีปัญหาเรื่องตัวนี้ก็ส่งให้เราดูแลได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คร่าวๆนะคะ ตัวโพลียูรีเทนของเรานะคะ ก็มีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถนะคะไลน์เข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะคะ สอบถามการใช้งานนะคะ คุณสมบัติได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ สนใจแอดมาที่ แอท ไซน์ INDYPLASTIC นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ฟรีนะคะ ที่สำคัญฟรีค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปในวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ